เขารู้สึกยังไงเมื่อคุณนิ่งเงียบถอดใจไม่เอาอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ มาดูพลังงานไพ่กันเนาะ อ่าตอนนี้นะคะตัวคุณนะ นิ่งไปแล้วเงียบไปแล้วนะคะ หยุดทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ตามไม่ตือไม่อะไรทั้งนั้นเนาะ ไม่เอาอะไรจากเขาแล้วนะคะ ถอดใจเรียบร้อยแล้วนะ อ่าทีนี้ในฝั่งของตัวเขาล่ะ เขา รู้สึกยังไงนะคะ อืมนะเขารู้สึกยังไง เหมือนเขาก็รู้สึกว่า เออยังไม่ค่อยแน่ใจนะ ว่าคุณน่ะ นะจะจบจะจากนะ จะเลิกกับเขาจริงๆหรอ อ่า เหมือนเขายังไม่ค่อยแน่ใจ แล้วก็เหมือนยังไม่ค่อยรู้ตัวนะคะ ว่าคุณคุณไม่เอาเขาแล้วจริงๆ เหมือนที่ผ่านมาคนคนนี้เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ดูแบบว่า อยากจะซีเรียส อยากจะจริงจัง อยากจะมี commitment กับความสัมพันธ์นี้มากๆ เหมือนเขาไม่เชื่อ เออ เขาไม่เชื่อว่าคุณจะไม่สนใจเขาแล้วจริงๆ เหมือนเขาอาจจะแบบว่า ยังแบบว่าหลงตัวเองอยู่อะเนาะ คิดว่าคุณน่ะอยากได้เขา คิดว่าคุณแบบโอ้โห ต้องการเขาอย่างนั้นอย่างนี้ อ่ะ เหมือนยังไม่ค่อยรู้สึกตัวคนคนเนี้ย นะ อาจจะแบบรู้สึกตัวช้า อาจจะหลงตัวเอง อาจจะคิดว่าคุณคงไม่ไปไหนอ่ะ อืม นะ โอเค อ่ะ เหมือนว่าตัวเขาอะนะคะ ก็คือยังไงยังไงก็ยังไม่ยอมเชื่อว่าคุณน่ะจะไม่สนใจเขาแล้วจริงๆนะคะ อาจจะ เหมือนกับว่าหนึ่งคือแบบ เขายังไม่รู้สึกตัว สองคือเขาอะ รับความจริงยังไม่ได้ เออ ยังรับความจริงไม่ได้ นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเขาอะมีคุณอยู่ในทุกฉากทุกตอนทุกโมเมนต์ของชีวิตเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากเชื่อ ไม่อยากเชื่อ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ no way ไม่มีวันไม่มีทางอะที่คุณจะ ไม่สนใจไม่แยแสอะไรเขาอะนะคะ เออ นี่ไง นะ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาตัวคุณอะนะคะ เป็นคนที่แบบว่าแบบจริงจังกับเขาอะเนาะ นะ แล้วก็ดูแลอะ เอาใจใส่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ คอยช่วยเหลือเขา support เขาอยู่ตลอดอะนะคะ คือเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณไม่เคยหายไปไหนจากชีวิตเขาเลย นะคะ แล้วคุณก็ เหมือนว่า เอ่อ ไอการที่คุณแบบพยายามจะดูแล พยายามจะเอาใจใส่เขาอย่างเต็มที่อะ เหมือนเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่คุณหวังอะก็คือ หวังการที่จะได้ ลงเอยกับเขา การที่จะได้ commit กับเขา หรือว่า เอ่อ ตัวคุณอาจจะหวังว่า อ่า อาจจะได้แบบ เอ่อ สมหวังแต่งงาน สร้างครอบครัวอะไรกันน่ะนะคะ อือฮึ นั่นแหละเนาะแต่พออยู่มาวันหนึ่งตัวคุณไม่เอาแล้วเนาะคุณไปแล้วนะเหมือนว่าตัวคุณก็คือระเบิดความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วเนาะใครจะไปอยากได้ใช่ไหมความสัมพันธ์ที่พอมองย้อนกลับไปแล้วว่าตัวคุณก็รู้สึกว่าโอ๊ยตายละรักไปได้ยังไงอะเนาะ ชอบไปได้ยังไงอะเนาะคนแบบเนี้ยนะคะ เขามีอะไรดีอะเขามีอะไรที่แบบ นะ เทียบกับคุณได้บ้างไหมไม่มีอะเนาะนะคะอืมบางท่านนะนะพอคุณมองย้อนกลับไปนะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีมากนะเนี่ยที่ฉันแบบ หลุดออกมาได้เนาะแล้วก็ตัวคุณน่ะเป็นคนที่แบบดีขนาดนี้ ใช่ไหมเป็นคนที่แบบว่ามีคุณค่าในตัวเองขนาดนี้ ที่ผ่านมาเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณน่ะมันก็คงเป็นกรรมของเขาแล้วแหละเนาะ ดีกับเขาขนาดนั้นน่ะนะคะเขาก็ยัง ไม่สนใจคุณเนาะ นะคะ อือฮึ นะ แล้วก็เหมือนตัวเขานะคะทุกวันนี้ก็คือแบบ ยังคงมาตามสืบตามส่องคุณ นะ อืม มาสืบมาส่อง เฝ้ามองคุณเฝ้าดูคุณบางท่านก็อาจจะเงียบหายกันไปนานแล้วบางท่านก็คือจบเลิกแยกย้ายแยกทาง นะทางใครทางมันมา อาจจะแบบหลายเดือนละสองเดือนสามเดือนอะสองปีสามปีก็ว่ากันไปนะคะแต่เหมือนว่าตอนนี้อะทุกวันนี้นะก็คือต่อให้จะแบบจบไปนานแล้วแยกห่างกันไปนานแล้ว เอ่อนานแค่ไหนก็ตามอะเนาะแต่เหมือนว่าคนคนนี้เขาก็ยัง ยังเฝ้าคิดถึงแต่คุณนะ อืม แล้วก็เหมือนเขาอะยังหาคนที่ดีเหมือนคุณไม่ได้ นะคะคนที่ดีแบบคุณน่ะนะคะไม่ได้มีอยู่ทั่วไปเนาะ คนที่ดีแบบคุณน่ะนะคะ เป็น rare item อะเนาะหาได้ยากนะคะไม่ใช่ว่าจะหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะอืม ตัวเขาอะนะคะตอนนี้ก็คือแบบเสียดายเสียดายคุณนะ เหมือนกับว่า ไอ้ที่มาแอบสืบแอบส่องอะ เหมือนเขาก็คืออยากจะหาทางกลับมาหาคุณนั่นแหละนะคะแต่ว่าบางบางท่านนะตัวคุณอาจจะบล็อกไปแล้วด้วยเออคือบล็อกไปแล้วอะนะ แต่ว่าบางกรณีก็คืออาจจะเป็นเขาบล็อกคุณไปอะนะคะอือฮึ นะ คือถ้าตัวคุณบล็อกเขาไปแล้วนะคะ ดูทรงแล้วเขาก็คงจะแบบว่า เหมือนจะหาวิธีเนาะ นะไปสร้าง account ใหม่ไปสร้าง ไปสร้างแอคอวตารอะไรมา อืมนะหรืออาจจะไป เออซื้อซิมใหม่ไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่ นะคะแล้วก็พยายามที่จะแบบ เนี่ย add add ไลน์ add อะไรมาหาคุณใหม่อะนะคะอือฮึเนาะ แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกคุณอะนะคะ เอ่อ เขาน่าจะต้องเป็นฝ่ายเลิกบล็อกคุณ แล้วก็เป็นฝ่ายที่ทักกลับมาหาคุณเองนั่นแหละนะคะ เหมือนคนคนนี้ทุกวันนี้เขารู้ตัวแล้วนะ ว่าเขาจะหาคนที่ดีแบบคุณมันหาไม่ได้นะคะ บางท่านก็อาจจะเคยเป็น เอ่อ สามีภรรยาเคยเป็นครอบครัว เป็นพ่อแม่ลูก มีลูกด้วยกันนะ บางท่านเนี่ยนะคะ เออ เหมือนเขาก็คงจะคิดถึงคุณนะ อยากจะกลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เหมือนอยากจะกลับมาเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจังมั่นคงนะคะ อ่า แล้วก็เพื่อนๆบางท่านที่ผ่านมาก็มีประเด็นที่มันโป๊ะแตกอะนะคะ ตัวเขาอะอาจจะเคยทำอะไรไม่ดี เคยทำอะไรผิด เคยทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์นอกกายนอกใจคุณนะ ไปดึงคนอื่นเข้ามาหรือว่าไปแอบทำอะไรที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้อะนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เลยระเบิดกันไปอะเนาะ ทุกวันนี้นะคะ ตัวเขาเองก็คงจะรู้สึกผิดแหละเนาะนะ ที่เขาอะทำให้ทุกอย่างมันพัง แล้วก็เพราะนิสัยนะ เพราะการกระทำของเขาอะนะคะ ที่ทำให้ต้องเสียคุณไปอะเนาะนะคะ มันก็เป็นสาเหตุมาจากตัวของเขาเองอะนะคะ ที่มีคุณเนาะที่ดีขนาดนี้แล้วอะแต่ก็ยังไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักพอนะคะ ยังจะไปหาคนนั้นคนนี้เข้ามาอีกอะนะคะ อือฮึเนาะ คนบางคนน่ะนะคะ จะเห็นคุณค่านะ ก็ต่อเมื่อได้สูญเสียสิ่งนั้นไปแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวเขาเองนั่นแหละเนาะนะคะ ตอนที่มีคุณอยู่ในชีวิตอะเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่ตอนนี้เขาสูญเสียคุณไปแล้ว เขารู้สึกเขาทำใจไม่ได้ เขาไม่อยากจะยอมรับความจริงเรื่องนี้นะคะ และเขาก็ดูเหมือนมีความกังวลด้วยนะคะ ว่าตัวคุณน่ะ แบบเหมือนเขากังวลว่าคุณเองอะก็ดูโปรไฟล์ดีแล้วก็ดูดีขนาดนี้อะนะคะ อือฮึ อาจจะมีคนที่แบบมาชอบคุณนะคะ ซึ่งดูแล้วเหมือนเขาก็ออกแนวเหมือนแบบห่วงก้างคุณอยู่เหมือนกันนะ ดูเหมือนแบบว่า เออ เหมือนยังไม่อยากให้คุณไปมีใครใหม่อะนะคะ ไม่อยากให้ใครมาชอบคุณ ไม่อยากให้คุณไปชอบใคร ประมาณนั้นนะเนาะ อืม นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มองว่าตัวคุณก็คือคนที่แบบว่า รักตัวเองเนาะเป็นคนที่แบบมี self love มี self esteem เป็นคนที่แบบรักตัวเองรู้คุณค่าในตัวเอง อือฮึแล้วคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ว่าคุณน่ะต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร แล้วก็เป็นคนที่มี boundaries มีขอบเขตชัดเจนนะคะ ว่าใครทำอะไรกับคุณได้หรือไม่ได้ เพราะถ้าหากว่าใครที่ทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณนะคะ คุณจะไม่อยู่ตรงนั้นเลย คุณจะเดินออกมาทันที คุณสามารถที่จะ ดึงตัวเองออกมาได้เลยอะนะคะ จากสถานการณ์อะไรที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกแบบมันไม่โอเค ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวเขารู้สึกว่า เขา เหมือนเขาแบบเขาเคารพคุณ เขาเกรงใจคุณนะคะ ที่คุณน่ะเป็นคนที่แบบรู้คุณค่าในตัวเองมาก ๆเลยนะคะ แล้วคุณก็จะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ใดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกด้อยค่า ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบอยู่แล้วตัวเล็กตัวลีบอะเนอะคุณจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นเด็ดขาด